มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือมะม่วงกวนมหาชนกค่ะ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับในการส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับท่านที่สั่งชุดข้าวเงี้ยวนะคะ ชุดอิ่มกัดมานะคะ ก็จะได้ข้าวเงี้ยวค่ะ แล้วก็ได้มะม่วงกวนนะคะทำให้ใหม่ๆค่ะ มะม่วงกวนมหาชนกนะคะ กล่องใหญ่ๆจุใจค่ะ กล่องนี้ 60 บาทนะคะ เป็นเนื้อมะม่วงล้วนๆนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลแล้วก็แบะด้วยนะคะ ท่านใดที่ลองชิมแล้วก็จะรู้สึกเห็นถึงความแตกต่างค่ะ เป็นเนื้อผลไม้มะม่วงกวนมหาชนกแท้ๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ติดแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ กับแบรนด์ที่ชื่อว่า varanon คนชอบทานค่ะ ถ้าใครอยากจะสั่งก็ติดต่อมาทาง message ของ Facebook varanon ได้นะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็มาพบกันนะคะ จะส่งให้สักประมาณ 10 โมงเช้าค่ะสำหรับข้าวเงี้ยวร้อยปีดอยสะเก็ดนะคะ แล้วก็มะม่วงกวนมหาชนกค่ะ ท่านใดที่อยากจะทานนะคะ ก็สั่งออเดอร์ได้นะคะ เราอาจจะทำอีกครั้งหนึ่งวันที่ 2 กรกฎานะคะ ติดต่อทางนี้เลยนะคะ Facebook นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ varanon คนชอบทานค่ะ